ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมมานำเสนอเป็น Toyota Corolla Altis นะครับผมเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสาม นะสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถคันนี้เราเน้นโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับตัวรถสวยงามมากๆเลยนะครับสีดำนะครับแลกเกอร์เงาๆแบบนี้นะครับผมดูแลกเกอร์เงาๆเลยนะนี่ให้ดูหลังคานะ รถจอดในที่ร่มครับรถบ้านนะครับคนก็เข้ามาขายให้เรานะครับตรงนี้นะครับสวยๆเลยนะครับผมไฟเป็นฮาโลเจนนะนะครับกระจังหน้าสีเทาเนาะนะครับได้คันนี้ได้ชุดแต่งรอบคันนะครับได้สเกิร์ตรอบคันพร้อมสปอยเลอร์นะครับมีเราสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะนะครับนี่นะล้อมากับล้อแม็กอลลอยตัดเอ่อเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานของทาง Toyota นะครับผมอ่า ล้อขอบสิบเจ็ดนะครับแม็กอลลอยเนาะสวยๆนะครับผมเครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ นะ นะครับผมโครงสร้างสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเหลี่ยมสันถือว่าคมกริบเลยนะนะครับเหลี่ยมสันคมกริบนะครับผม นะมาดูรอบคันกันดีกว่านะครับผมนี่นะครับผมดูสเกิร์ตรอบคันนะมีทั้งสองฝั่งนะนะครับกระจกมองข้างนะครับผมนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างขอบกระจกนะครับทุกบานนะครับเป็น โครเมียมด้วยนะครับเสาบีนะครับเป็นสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้นะครับสวยงามมากๆเลยนะนะครับกระจก ที่เปิดประตูเนี่ยนะครับเป็น เป็นสีที่เดียวสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ว่านะครับมีเรามี กันรอยนะครับที่กันรอยให้นะครับเป็น Corolla Altis นะครับผม All New Corolla Altis นะครับผมสวยไหมแล้วก็มีเส้นในตัวรถเนี่ยเป็นโครเมียมสวยๆเลยนะครับโอเคมาดูภายในตอนผู้โดยสารตอนหลังกันเนาะนะครับผมนี่ นะครับผม เบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะสเปคเดิมของตัว หนึ่งจุดแปด อี เนี่ยนะครับเป็นเบาะผ้านะแต่เจ้าของเดิมเราเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับผมนี่นะครับเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงดูสปอร์ตมากๆนะครับเบาะยังไม่ล้มสวยๆเลยนะครับพรมกระดุมมีมาให้นะครับมีพรมกระดุมให้มานะครับสวยๆเลยแบบนี้นะครับผมภายในตัวรถเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะครับดูที่ประตูได้เลยเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะครับผมตรงนี้ก็เป็นบุนุ่ม soft touch ด้วยนะนะครับผมเดินด้ายสีแดงสวยๆนะตรงนี้เป็นสีโครเมียมแล้วก็กระจกไฟฟ้าทุกบานนะนะครับสวยๆเลยในตัวรถเนี่ยนะครับสีดำตัดกับสีเบจได้สวยงามจริงๆนะครับคันนี้นะครับก็เป็นสเปคที่เอาให้มาล็อกเด็กมีให้นะล็อกเด็กมีมาให้นะครับผมคานนะครับ นะครับรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้แน่นอนนะครับคานเดิมนะครับเม็ดอาร์จุดแต้มโรงงานนะครับทุกจุดนะครับอันนี้นะครับสวยมากๆนะครับผมตรงนี้ อ่ะมาดูนี่โครงสร้างด้านหลังนะนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมนี่นะครับส่วนด้านท้ายรถนะครับไฟนะครับเป็นไฟกลมนะเป็นไฟกลม เป็นไฟกลมแบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไฟ ทับทิมนะครับไฟทับทิมเป็นทรงกลมเนาะไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับเส้นโครเมียมมีให้มาแบบนี้นะครับด้านหลังมี เซ็นเซอร์กะระยะให้มานะครับผมสองจุดนะนะครับสวยๆนะครับสปอยเลอร์นะครับเป็นแบบสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็มี ไฟเบรกไฟเบรกไฟเบรกรุ่นที่สามนะครับอยู่ที่ อ่ากระจกอ่าอยู่ที่สปอยเลอร์เลยนะครับผมสีดำสวยๆนะคันนี้บอกเลยนะครับแลกเกอร์ยังสวยอยู่ที่ผมชอบนะนะครับแล้วก็ไฟบงไฟเบรกนะครับมีให้ด้านล่างอีกนะครับสอง สองจุดนะนะครับดูโครงสร้างสินะครับสวยๆเนาะแหมแลกเกอร์เงาวับเลยนะ นะครับผมด้านหลังเนี่ยก็เป็นดิสเบรกนะครับเป็นได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลย นะครับดิสเบรกนะจนจนใหญ่เนี่ย รถเก๋งบางรุ่นนะครับรุ่นพวกอ่าอีโคคาร์อะไรอย่างงี้ถ้า เบรกหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับแต่รุ่นนี้นะครับเป็น C segment เนอะนะครับรถขนาดกลางก็ได้เป็นดิสเบรกแล้วนะครับผมนี่นะครับเอาดูภายในกันก่อนดีกว่า นะครับผม นี่กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ด้านคนขับระบบ central lock มีให้นะครับ ปรับกระจกเป็นไฟฟ้าหมดนะครับภายในได้พรมกระดุมเช่นกันนะครับผมนี่นะครับเบาะนะครับผมอยากภูมิใจนำเสนอไม่ใช่เบาะผ้านะครับเป็นเบาะหนังนะเดินสีดำเดินได้สีแดงนะนะครับนี่นะครับเบาะไม่ล้มนะเบาะยังใหม่เพิ่งเปลี่ยนมาแล้วก็มาขายให้เราเลยนะนะครับภายในสีดำตัดกับสีเบจนะพวงมาลัย นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นสีก้านนะหาได้ยากนะพวงมาลัยสมัยนี้สีก้านนะนะครับผมอ่าเป็นสีก้านเพราะเดี๋ยวนี้เล่นสปอร์ตกันหมดแล้วนะครับผมอ่ะมาดูภายในก่อนนะครับผมนี่เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับให้ดูกุญแจก่อนนี่นะครับไปดูกุญแจกัน นี่กุญแจเป็นแบบ นี่ครับกุญแจแบบกดปุ่มนะนะครับผมอ่ะแต่ว่าสตาร์ทนี่ยังต้องเป็น กุญแจเสียบอยู่นะนี่ ครับผม กุญแจเสียบนะครับเหยียบเบรก สตาร์ทได้เลยนะครับนี่ มาดูเลขไมล์กันนะครับเลขไมล์นี่เลขไมล์แท้นะรถบ้านนะครับเขามาขายก็ เลขไมล์โอ้โหไม่โฟกัสให้ผมเลยนะครับผม เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันโลอ่านว่าบอกให้เลยกันนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันโลนะครับเลขไมล์ของเขานะนะครับเป็นไมล์แท้นะครับ Altis ทนทานอยู่แล้วนะครับ ได้อะไรโอ้โหนะครับจากศูนย์แน่นอนนะครับหรือว่าใครเอาไปใช้งานเนี่ยในระยะยาวเนี่ยเปลี่ยนกับอะไรแท็กซี่ก็ได้ถูกๆเนาะนะครับหรือว่าจะเอาของศูนย์ก็ได้ศูนย์บริการเขามีอยู่เกือบห้าร้อยแห่งแล้วนะทั่วประเทศไทยของเรานะไม่ต้องห่วงเลยนะครับตรงนี้นะครับผมวิทยุเครื่องเสียงนะครับเป็นแบบอ่าเครื่องแบบเดิมๆครับของทาง Toyota เนาะแต่ว่านะครับใครสนใจสเปคที่แบบ อ่าอยากได้เป็นจอ Android อะไรเงี้ยนะบอกผมได้ผมเปลี่ยนให้เนาะนะครับ Air Auto นะครับนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นแบบ ซี วี ที ขั้นบันไดเนาะนะครับเป็น ซี วี ที ขั้นบันไดนะครับแล้วกับ สบายๆเป็นเกียร์ D ก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะตบเข้าเกียร์ M change เกียร์ที่หัวเกียร์ได้เลยนะครับเพื่อความสนุกสนานก็ทำได้หมดนะครับตรงนี้ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับมีที่เขี่ยบุหรี่นะนี่ที่จุดบุหรี่นะใครยังจำได้เนาะนะครับมีให้ไฟสิบสองโวลต์เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ นี่นะครับเก็บลงเก็บเหรียญได้นะครับเก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะเบรกมือยังเป็นเบรกมือสายอยู่นะครับแล้วก็ที่วางแก้วแบบซ่อนนะนี่วางแก้วแบบมีที่ปิดนะครับดูเรียบร้อยนะครับนี่ รถสมัยนี้หาได้ยากนะนะครับส่วนใหญ่ก็จะ เป็นแบบหลุมๆไปเลยนะครับตรงนี้ก็เก็บงานได้สวยๆงามนะ ตรงนี้ที่วางแขนก็เป็นเบาะเป็นเป็น soft touch ด้วยนะครับนิ่มๆแบบนี้นะครับ ที่เก็บของนี่ก็เป็นสองชั้นนะชั้นแรกก็จะตื้นๆแบบนี้เนาะวางของเล็กๆน้อยๆได้นะครับวางลูกอมลูกอมอะไรอย่างนี้นะครับส่วนด้านในนี่ลึกเลยนะครับเก็บของได้เยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสองชั้นนะครับก็เป็นลูกเล่นของเขามาให้มานะครับผมนี่ นี่กระจกนะครับสองหลังนะใครอยากได้เป็นแบบว่า เป็นกระจกที่แบบ มีกล้องด้านหลังก็บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมแถมให้นะครับนี่แบบนี้ คันนี้สวยงามมากๆนะครับชุดแต่งด้านนอกด้านในแต่เครื่องยนต์เท่านั้นที่เดิมๆนะ นะครับนี่นะครับม่านบังแดดมี ที่แต่งหน้านะครับกระจกแต่งหน้าแต่งหน้าซ้ายขวาเลยนะครับผมนี่ นะครับมีมาให้นะครับสเปคไม่น้อยหน้านะสีดำภายในก็ถือว่ากว้างขวางแหละรถระดับ C segment เนอะนะครับสีดำตัดสีเบจสวยงามครับโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องมันดีกว่านะครับว่าห้องเครื่องสวยแค่ไหนเนาะ นะครับ เอามาดูเครื่องยนต์กันนะครับห้องเครื่องสวยๆนะครับนี่นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินห้าสูบนะครับ เอ็น เอ เนอะเป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์ ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับหรือ หนึ่งจุดแปด อี นะนะครับเนี่ยเดิมๆนะครับน็อตไม่เคยถอดนะคานเดิมหมดเลยนะ โช้คเชิร์กนะครับเม็ดแต้มจากโรงงานนะครับรอยแต้มรอยหุ่นยนต์จากโรงงานอยู่ครบเนี่ยคานเดิมๆเลยลูกค้านี่นะครับห้องเครื่องถือว่าสวยๆนะคานหน้ามาเนี่ยสวยๆเลยนะครับผมเนี่ยนะครับสวยทุกจุดนะนะครับเดิมๆสวยๆนะ กล่องอะไรนะ เอ บี เอส นะครับผมสวยๆนะ นะครับดูดิเดิมๆนะครับเนี่ยห้องเครื่องเนี่ยฝาโปร่งฝาปิดยังอยู่ในสภาพที่สวยงามอยู่เลยนะครับฝากระโปรงสีเดิมๆแบบนี้นะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดมกอยู่ครบรอยปั๊มรอย Honda ไอ Toyota เดิมอยู่ครบหมดนะ ที่กันที่เก็บเสียงกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเลยนะครับผมอ่านะครับที่สวยนะใครสนใจนะเดี๋ยวผมไปบอกราคากันดีกว่านะครับหลังจากดูรีวิวกันไปแล้วนะครับว่าใครสนใจนะครับเป็น Toyota Corolla Altis นะครับปีสามนะครับสีดำที่สวยคันนี้นะ หนึ่งจุดแปด อี เครื่องใหญ่ๆนะนะครับผมคันนี้นะครับมาในราคาเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ขอแสดงความเสียใจอย่างนึงนะครับเขาฟรีดาวไม่ได้แล้วนะก็อาจจะดาวอยู่ประมาณ เอ่อประมาณ สี่หมื่น นะครับดาวประมาณ สี่หมื่น ก็ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็ดาว สี่หมื่น นะครับก็จัดไฟแนนซ์อยู่ประมาณ สองแสนเก้าพัน บาทเนอะนะครับ นะครับก็นะครับอาจจะผ่อนเหลือน้อยเลยนะครับถ้าจัดไฟแนนซ์อยู่แค่ สองแสนเก้าพัน ก็ลูกค้าก็จะผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน ไม่ถึง สี่พัน นะนะครับแต่ถ้าเกิดมันจัดได้ประมาณหกปีก็อาจจะผ่อน สี่พัน พอดีนั่นแหละนะครับก็นะครับเป็นสเปคที่สวยนะครับดีเลยนะครับกำลังดีเนาะนะครับก็ถ้าใครมีเครดิตดีนะครับผมใช้ไปแค่บัตรประชาชนใบเดียวครับเดินเข้ามาหาผมได้เลยนะไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรมากความนะนะครับถ้าใครสนใจนะครับโทรหาเซลนัทได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด เซลนัทยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะนะครับผมดูมาจบคลิปแล้วนะครับใครโอ้มีน้ำใจให้ผมหน่อยก็กดไลค์นะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับติชมกันได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ